กลยุทธ์ในการลงทุนเพราะว่าในช่วงรอยต่อของปีแบบนี้ เรายังคงหากลยุทธ์การลงทุนมาฝากนะครับ วันนี้มีอีก สอง มุมมอง มาดูกันว่าช่วงที่เหลือของปีรวมถึงปีหน้ากลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ ซึ่งมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้มาก โดยเฉพาะเหตุปัจจัยจากต่างประเทศควรจะเป็นอย่างไรนะครับ
แลคตาซอยงาดำ เข้ม ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
เราเริ่มกันที่มุมมองจากคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญครับกรรมการผู้จัดการสายงานค้าหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง ประเมินทิศทางตลาดหุ้นไทยในช่วงเดือนสุดท้ายของปีว่า ถึงแม้ว่าตลาดหุ้นของไทยเราจะยังอยู่ในช่วงของการพักฐาน หลังจากบริษัทจดทะเบียนไทยรายงานกำไรสุทธิไตรมาสที่ สาม ออกมาค่อนข้างอ่อนแอ ทำให้ยังเห็นภาพการจะปรับประมาณการกำไรลงอย่างต่อเนื่องครับแต่ว่าทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงยังคาดว่าจะยังมีโอกาสเห็น New Year Rally เกิดขึ้นได้เหมือนกันจากการที่ธนาคารกลางสหรัฐมีโอกาสจะลดดอกเบี้ยลงอีกร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ก่อนสิ้นปีนี้ บวกกับกองทุนเพื่อหักลดหย่อนภาษีที่จะทยอยไหลเข้าสู่ตลาดหุ้นประมาณเดือนธันวาคมอีกประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท มองว่าแรงส่งดังกล่าวนั้นจะทำให้ดัชนีเป้าหมายของเรากลับไปยืนอยู่แถวแถว หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ จุดได้ครับ ส่วนถ้าเรามองข้ามไปถึงปีหน้าแนวโน้มตลาดหุ้นไทยคุณชัยพรมองว่าภาพรวมในช่วงครึ่งปีแรกอาจจะไม่ค่อยสดใสนะครับ เพราะว่ายังมีความเสี่ยงหลายเรื่องที่อาจจะกระทบต่อการลงทุนได้ อย่างเช่นความกังวลสงครามการค้าสหรัฐและจีนรอบใหม่ มาตรการกีดกันทางการค้าหรือการตั้งกำแพงภาษีตามนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์ที่จะรับตำแหน่งประธานาธิบดีในช่วงต้นปีที่จะถึงนี้ รวมถึงเศรษฐกิจของสองประเทศยักษ์ใหญ่คือทั้งสหรัฐและจีนที่มีแนวโน้มว่าอัตราการเติบโตจะชะลอตัวลงต่อเนื่องซึ่งกำลังซื้อในสหรัฐก็เริ่มเห็นสัญญาณแผ่วลงแล้วนะครับหนี้บัตรเครดิตเริ่มเห็นการผิดนัดชำระหนี้จึงมีโอกาสจะเห็นหุ้นของสหรัฐปรับฐานลงในระยะถัดไปประมาณร้อยละ สิบถึงสิบห้า และจากสเปรดดอกเบี้ยที่มันแคบลงแต่ว่า พี อี ยังอยู่ในระดับที่สูงก็อาจจะทำให้นักลงทุนต้องปรับพอร์ตนะครับซึ่งปัจจัยนี้เราอาจจะเห็นเม็ดเงินไหลออกจากตลาดหุ้นของสหรัฐไปลงทุนยังตลาดอื่นๆบ้างเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าเรามองภาพถัดไปในช่วงครึ่งหลังของปีหน้าคาดว่าเราเริ่มอาจจะเริ่มเห็นตลาดหุ้นไทยฟื้นตัวได้มากขึ้นครับ แรงหนุนจะมาจากเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติที่อาจจะไหลเข้าสู่ตลาดหุ้นมากขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจจีนน่าจะเห็นดอกผลของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่ประกาศออกมามากขึ้นชัดเจนขึ้นกว่าเดิมบวกกับการคาดการณ์ที่ว่าจะได้อานิสงส์จากการที่เฟดอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ในเดือนธันวาคมนี้และก็อาจจะปรับลดลงอีกร้อยละหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับส่วนดอกเบี้ยของไทยมีโอกาสจะปรับลดลงได้อีกหนึ่งครั้งคืออาจจะลดลงในเดือนธันวาคมปีนี้แต่โอกาสน้อยนะครับหรือว่าอาจจะไปลดลงหนึ่งครั้งในปีหน้าก็ได้ และจากปัจจัยแวดล้อมที่บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงประเมินทั้งหมดทำให้มองเป้าหมายดัชนีหุ้นไทยหรือ เซ็ต Index เอาไว้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่ หนึ่งพัน สี่ร้อยแปดสิบห้า จุดเท่านั้น อยู่ภายใต้การคาดการณ์กำไรบจ.หรือว่า อี พี เอส ที่ประมาณ เก้าสิบห้า บาทต่อหุ้น แต่ถ้าหากว่ามีปัจจัยบวกเข้ามาสนับสนุนด้วยอย่างเช่น อัตราดอกเบี้ยของไทยและต่างประเทศที่ปรับลดลงอย่างต่อเนื่อง และมีการลงทุนของภาครัฐเพิ่มขึ้นตามนัดหมายที่มีไว้ จะทำให้ดัชนีปรับตัวขึ้นได้อีกประมาณ หนึ่งร้อย จุด หรือไปได้มากที่สุดที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่ามกลางความผันผวนแบบนี้ หลักทรัพย์บัวหลวงแนะนำให้เน้นลงทุนในหุ้นกลุ่มปลอดภัยหรือว่า Defensive ซึ่งพื้นฐานแข็งแกร่ง ความเสี่ยงต่ำ และก็จ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอครับ เพื่อจะรับมือกับเศรษฐกิจสหรัฐที่คาดว่าจะชะลอตัวลงต่อเนื่อง และปรับตัวลงต่ำสุดในช่วงไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มองธุรกิจที่น่าสนใจไว้ ห้า กลุ่มด้วยกันครับ กลุ่มแรกคือกลุ่ม commerce เน้นการบริโภคและการใช้จ่ายประจำวันอย่างเช่น CPALL และก็ CPAXT กลุ่มที่สองคือกลุ่มโรงพยาบาลพวก Healthcare นะครับ กลุ่มที่สามคือกลุ่มท่องเที่ยวโรงแรม กลุ่มที่สี่คือกลุ่มการขนส่งมองไปที่ เอ โอ ที ที่จะได้ประโยชน์จากจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง และกลุ่มที่ห้าคือกลุ่ม ไอ ซี ที จากการเข้ามาลงทุนของ Data Center ครับ เรามาเพิ่มเติมกันต่อด้วยมุมมองจากหลักทรัพย์ เมย์แบงก์ประเทศไทย ที่คาดว่าตลาดหุ้นไทยเมื่อเดือนธันวาคมน่าจะมีโอกาสลุ้นฟื้นตัวได้ หลังจากเราผ่านพ้นปัจจัยกดดันต่างๆไปแล้วมากพอสมควรครับ คาดว่ากระแสเงินทุนไหลออกน่าจะชะลอตัวลง บวกกับตัวเลขเศรษฐกิจที่จะทยอยรายงานน่าจะสะท้อนภาพเชิงบวกของเศรษฐกิจภายในประเทศได้อย่างต่อเนื่องครับโมเมนตัมเชิงบวกแบบนี้ฝ่ายวิจัยประเมินว่า Set Index ของเรามีโอกาสลุ้นฟื้นตัวในกรอบ หนึ่งพันสี่ร้อย จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ จุด พร้อมกันนี้ก็ยังมองหุ้นเป้าหมาย สาม หุ้นเด่นที่เป็น top pick ของเดือนธันวาคมด้วยนะครับ ตัวแรกคือ ซี อาร์ ซี ครับ จากสัญญาณบวกจากกำไรหลักในงวดไตรมาสที่สามที่ออกมามากกว่าที่คาดหมายไว้ และก็ผลของการดำเนินงานในงวดไตรมาสที่สี่ที่จะเติบโตได้ต่อจากการเข้าสู่ช่วงฤดูการเฉลิมฉลองให้ราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ของ ซี อาร์ ซี ไว้ที่ สี่สิบ บาทถ้วนครับ ถัดมาคือ เอ็ม ที ซี แรงหนุนจะมาจากการเติบโตสินเชื่อที่ดี และคุณภาพสินทรัพย์ที่มีเสถียรภาพ เนื่องมาจากการปรับปรุงประสิทธิภาพของพนักงาน และได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นของภาครัฐ ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยสำคัญช่วยหนุนการเติบโตของกำไรปีนี้และก็ปีหน้า ขยายตัวเฉลี่ยร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้า และสำหรับ เอ็ม ที ซี นั้นให้ราคาเป้าหมายเชิงกลยุทธ์เอาไว้ที่ หกสิบ บาทถ้วน สุดท้ายคือ ซี เค ครับ แนวโน้มกำไรปีช่วง สาม ปีนี้ค่อนข้างดีคือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเติบโตอย่างโดดเด่นโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำไรจะทำสถิติสูงสุดใหม่ที่ สองพันห เจ็ดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท โดยแรงขับเคลื่อนจะมาจากการเติบโตจากการทยอยรับรู้งานก่อสร้างที่ปัจจุบันมี backlog ในระดับสูง สองแสนสองหมื่นยี่สิบ ล้านบาท เมย์แบงค์ให้เป้าหมายเชิงกลยุทธ์สำหรับ ซี เค ไว้ที่ ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสด และก็คลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ